เมื่อหลานจะขโมยสูตรลูกชิ้นสุดหวงแหนของอาม่ามาทำเงินล้าน EP 2 หลายคนคงคิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ว่าของกินบนโลกเนี้ยมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องเป็นลูกชิ้นกุ้งด้วย คือต้องเท้าความก่อนเลยว่าคนจีนเนี่ยชอบกินกุ้งกันมากๆ แถมยังเป็นอาหารมงคลของบ้านเขาอีกด้วย อาม่าที่เป็นเชื้อจีนอยู่แล้ว ก็เลยจะพิถีพิถันกับเมนูเนี้ยเป็นพิเศษ และอย่างลูกชิ้นกุ้งแบบจีนๆเนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดเป็นอาหารได้อีกหลายอย่างเลยนะ อย่างที่เห็นบ่อยๆในติ่มซำพวกฮะเก๋าซุปกุ้ง เกี๊ยวกุ้ง หรือจะเอาไปทอดกินก็อร่อย และยิ่งเป็นสูตรอาม่าของเราด้วยอะเรารับรองเลยว่าต้องถูกใจทุกคนแน่นอน อาม่าเคยเล่าให้เราฟังว่า แต่ก่อนเนี่ยอาเตี่ยของอาม่าเคยเปิดร้านติ่มซำด้วยนะ ซึ่งลูกมืออ่ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอาม่านี่แหละ ไม่ต้องสืบเลยว่าอาม่าได้ skill การทำอาหารมาจากใคร แล้ววันเนี้ยมันคือยุคของเราละ เราต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ต้องสร้างมูลค่าลูกชิ้นกุ้งอาม่าให้ได้ แต่ก่อนจะสร้างมูลค่า สร้างให้ลูกชิ้นอร่อยเท่าของอาม่าก่อนไหมอะฝากทุกคนรอดูลูกชิ้นกุ้งสูตรอาม่าที่เรากำลังจะทำด้วยนะ